ผมออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตกลับมายังสองห้องนครศรีธรรมราชอีกครั้ง ในครั้งนี้ผมวางแผนจะดำน้ำกันไปที่ความลึกมากกว่าเดิมคือ ห้าสิบ เมตร และมาตามหาสิ่งมีชีวิตภายในถ้ำ ทะเลสาบสองห้องเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่เรียกว่าสิงโฮ สองห้องแบ่งเป็นสองบ่อคือบ่อเล็กและบ่อใหญ่ โดยทั้งสองบ่อจะมีรูเชื่อมต่อกันที่ความลึกประมาณ สี่สิบ เมตร ขอบบ่อเป็นหินมีรูพุนๆสีแดงๆ คาดว่าน่าจะเป็นหินศิลาแลง แต่เมื่อเราดำลงไปลึกมากขึ้น ในบ่อจะเป็นหินปูนเกือบทั้งหมด ไดนี้เราเริ่มการดำน้ำจากทางบ่อใหญ่ โดยวางแผนกันว่าจะลงกันไปที่ความลึก ห้าสิบ เมตร ช่วงบริเวณผิวน้ำจะเป็นชั้นตะกอนสีเหลือง บริเวณนี้จะมองเห็นได้ไม่ค่อยชัด เมื่อเราดำลงไปลึกมากขึ้นจาก เจ็ดถึงสิบ เมตร น้ำจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว ระหว่างทางลง เราเจอกับพี่ๆนักดำน้ำกลุ่มชาวต่างชาติที่กำลังทำดีโคสต็อปกันอยู่ หลังจาก สิบ เมตรเป็นต้นไป แสงจากผิวน้ำจะส่องมาไม่ถึง การถ่ายทำจึงจำเป็นต้องใช้ไฟวิดีโอเข้ามาช่วย ช่วงบริเวณ ยี่สิบ เมตรถึง สามสิบ เมตร เป็นช่วงที่มีตะกอนสีขาวเรียกกันว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า ก๊าซไข่เน่าเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ มีลักษณะจะเป็นคล้ายกับหมอกใต้น้ำ หลังจาก สามสิบ เมตรลงไป น้ำจะใสมากจนทำให้เราเห็นโครงสร้างของสองห้องอย่างชัดเจน สองห้องมีโครงสร้างเป็นหินปูนขนาดใหญ่คล้ายกับดอกเห็ด และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดที่ลึก ห้าสิบ เมตรตามแผนที่วางไว้ โดยเราจะมีเวลาอยู่จุดนี้แค่แป๊บเดียว แผนการถ่ายก็คือ ผมจะให้พี่หนุมานหรือพี่มัก ถือไฟวิดีโอส่องเข้าไปที่ผนังถ้ำ เพื่อให้เห็นว่าสองห้องกว้างขนาดไหน โดยแต่ละมุมจะมีโอกาสการถ่ายแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นไม่นานเราก็ไต่ระดับกันขึ้น เพราะไนโตรเจนจะสะสมในร่างกายมาก ทำให้ระยะเวลาในการทำ deco stop เพิ่มมากขึ้น ใน อี พี หน้าผมจะพาทุกคนไปสำรวจห้องเล็กจากทางบ่อเล็กกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ